สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมสมิธภาสวิทย์ครับ
หนูเดนิสเจลินชาค่ะ ก็ถ้าทุกคนเห็นเราสองคนมายืนตรงนี้ ก็แปลว่าผู้บ่าวสุดซ่ากับอีหล่าขาซิ่งกำลังจะ on air แล้วนั่นเองค่ะ
เรื่องนี้ทั้งซิ่งทั้งซ่าสมชื่อเลยครับ เพราะผมกับน้องก็ได้ทำอะไรหลายอย่างมากในเรื่อง แถมยังปะทะกันทั้งเรื่องเลยนะ
ถูกต้องเรียกได้ว่าถ้าอีแหลมกับบักแซบมาเจอกันเนี่ย เป็นว่าต้องปะทะกันตลอดเลยค่ะ
แมนเพราะเรื่องเนี้ยมันตีกันมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นป่ารุ่นตารุ่นยายโอ้โหตีกันมาสามสิบกว่าปีได้แล้วมั้ง
พอแล้ว มัน spoil หลายไปแล้วเออ
อ๋อหลายไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวให้ทุกคนไปรอดูนะคะ ใน Scoop พิเศษค่ะ และเรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง พวกเราเตรียมมาให้ทุกคนแล้วค่ะ
ถ้าจังสั้นไปโลด
สามสิ่งต้องรู้ก่อนดู ผู้บ่าวสุดซ่ากะอีหล่าขาซิ่ง หนึ่ง สองหมู่บ้านไม่ถูกกัน
นี่มันมันเป็นแค่ศึกระวังแหลมกับมันเดนี่เป็นศึกศักดิ์ศรีของสองหมู่บ้าน ระวังตระกูลเฮากับตระกูลมัน ก็คือมีสองหมู่บ้าน
จางปางกับจงโปง
ใช่ก็คือเขาเขาไม่ถูกกันสองหมู่บ้านนี้คือทั้งหมู่บ้านเลยอ่ะ
ใช่ ครับ เราจางปาง
อันนี้จางปาง
เราจางปางกับจงโปง
เจ้าโปงใช่
แมนแมนคือเขาเรียกว่าเราเป็นคู่แข่งของการขับรถเรามีบริษัทสองคนก็คือ ซี อี โอ ของรถสองแถว
เป็น เป็นซี อี โอ
ใช่เราเป็น ซี อี โอ รถสองแถวทั้งคู่แมนเราต้องขับรถแย่งลูกค้ากัน
ซี อีโอตัวน้อย ตั้งแต่รุ่นปู่อะ
รุ่นปู่รุ่นทวดเลยคือตีกันทุกรุ่นจนมาถึงรุ่นเรา
รุ่นตัวจีตัวจริง รุ่นที่จะมาปิดตำนาน
เพราะแค่เปิดมาตอนแรกแฟนๆ ก็จะได้เห็นรุ่นตัวจี๊ดแซบแหลม หนุ่มสมิธภาสวิชญ์และสาวเดนิสเจลินชาตีกันเดือด เพราะวิ่งรถสองแถวทับเส้นแย่งลูกค้ากัน งานนี้มีแต่เลอะกับเละ เพราะสาดของใส่กันไม่ยั้ง เรียกได้ว่าเป็นการเปิดศึกระหว่างสองหมู่บ้านจางปางจงโปงอย่างสมบูรณ์แบบค่ะ
จุดเริ่มต้นมันมาจากเราสองคนนี่แหละ ก็คือเป็นอริเก่าไง เจอหน้ากันครั้งแรก
โอ้โห เหม็นขี้หน้าทันที
แล้วนี่ก็ขับมาแย่งคนของเราอีก พอมาเจอกันก็คือปะทะกันเลยค่ะ
แต่ว่าลูกทำถูกแล้ว
ตอนลงไปนอนกับพื้นก็รู้สึกว่าชีวิตมันก็มันก็แค่นี้ครับ
เหมือนสัจธรรมมันเกิดขึ้นเลยผมเห็นท้องฟ้าอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า
มันสนุกมากเอาจริงๆ
สอง เสิร์ฟภาษาอีสานเน้นๆ
ข้อที่สองก็คือมันเป็นภาษาอีสานเปิดเรื่องเลยใครเว่าอีสานบ่ได้เบิ้งเรื่องนี้เราอุ้ยเว้าได้เลยเนี่ย
แมนเพราะว่าว่าวสู้คนเลย
อีหลี ใช่เป็นคนนนทบุรีเป็นคนบางบัวทองเนี่ยก็
ใช่ ใช่จากว่าวไม่ได้อะว่าวได้เลย
เว้าได้เลยเนี่ย
คือบอกได้เลยว่า accent เขามันดีนะ ถือว่าดีมากๆสำหรับคนที่ไม่เคยพูดอีสานมาก่อน
พอได้พอได้
ใช่ เต็มสิบก็ต้องให้สิบอยู่แล้ว
Thank you very much
คือแบบมันก็เห็นเห็นอยู่ว่าใครจะชนะ แค่แบบเขากำลังอ้าปากเขาอันอันอันอย่างเงี้ย เราก็พูดไปสิบคำแล้ว อันอันอยู่นั่นละ
ก็แม่คนอีสานนะเนาะคือแบบไอไอไออะไรวะกินไม่ออกอะไรเงี้ยน่าจะ ซี โอ ทู อ่ะผมว่าไม่ก็แบบไนโตรเจนอ่ะ
เป็นกรดเป็นเบสอะไรอย่างเงี้ย จะมีความแบบเคมีหยุ่มหัว มันก็อาจจะมีความน่ารักอยู่ในนั้นแหละ
แบบหยอกหยอกกันด่ากัน
เพราะแม้แต่ในวัดทั้งสองหมู่บ้านก็แย่งกันเป็นเจ้าภาพกฐิน สาวแหลมเดนิสเจลินชาก็เปิดศึกแกล้งหยอก บักแซบหนุ่มสมิธภาสวิชญ์โดยการเอาจิ้งจกมาใส่ในเสื้อ เบื้องหลังสมิธแอบกลัวจริง แต่ฮึบสู้สุดใจ มารอลุ้นกันว่าบักแซบจะหาทางเอาคืนสาวแหลมได้ไหม ในผู้บ่าวสุดซ่ากะอีหล่าขาซิ่งค่ะ
โอ้โห ผมจะหาวิธีที่มันจะเอาคืนให้ดีที่สุดกลับมาแกล้งเขา เพราะเขาทำให้ผมแบบขายหน้า
ไม่ไม่เดี๋ยวก่อน อันนี้คือพูดถึงในละครหรือว่าชีวิตจริง
ละครละคร
อ่าสงครามมันเพิ่งเริ่มต้น มันไม่จบเพียงเท่านี้หรอก
อย่าเพึ่งนับศพทหารเด้อ
<laughs> ตอนนี้ได้หนึ่ง
ใช่
สาม เป็นละครแนวครอบครัว
เป็นละครที่ผมใช้คำว่าดูได้ทุกคน มันไม่ใช่แค่ว่าอยากให้ดูทุกคนนะ อยากให้แบบเขาเรียกดูตลอดติดตามตลอด เพราะมันไม่ได้มีแค่เรื่องของการตีกันทะเลาะกันอย่างเดียว มันมีทั้งเรื่องวัฒนธรรม เรื่องเพลง เรื่องการเต้น เรื่องแบบธุรกิจ หรือเรื่อง drama ที่เขาเรียกว่ามันเข้าไปถึงหัวใจของคนมากอะไรเงี้ย
เป็น feel แบบละครครอบครัว
อ่ะก็ทาเบิ่งกันนะครับผู้บ่าวซูซ่าไกลาคาซิง
แมนบัวซูซ่ากับอีหลาคาซิงเดอร์
เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง อีกหนึ่งความน่าสนใจของละครผู้บ่าวสุดซ่ากับอีหล่าขาซิ่ง คือไปถ่ายทำยังสถานที่ต่างๆของอีสาน และนักแสดงว่าวอีสานกันทั้งเรื่อง ไม่เว้นแม้แต่นักแสดงอาวุโสนะคะ เรื่องนี้ต้องขยี้ผู้จัดอาร์ตพลังธรรม ซึ่งบอกว่านักแสดงบางท่านมาพูดอีสานในละครเรื่องนี้เป็นเรื่องแรก และตอนแรกถึงกับมีขอถอนตัวเลยค่ะ
คือแบบว่าเป็นตัวพ่อตัวแม่นะคือฝีมือการแสดงไม่ต้องพูดถึงแต่พอจับมาพูดภาษาอีสานปุ๊บเหงื่อตก สั่นหน้าซีดกันเป็นแถวพอลงพอลองเนี่ยด่านอนไม่หลับกันเลยอย่างเงี้ยแบบว่าใช่บางคนถึงขั้นจะถอนตัว
แสดงว่าเป็นครั้งแรกของนักแสดงรุ่นใหญ่ นักแสดงอาวุโสที่ได้มาพูดอีสานในละครอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับคนแรกคือแม่ตุ๊กดวงตาคือแบบว่านอยนอยไปหลายวันเลยบอกว่าเนี่ยแม่อ่านบทมาหลายวันแล้วไม่เข้าหัวเลยเพราะว่าภาษาอีสานล้วนๆก็จะโทรมาถอนตัวบอกแม่ใจเย็นใจเย็นแม่ค่อยๆไปเดี๋ยวเราค่อยๆไปกันอะไรเงี้ย
แต่พอตัดต่อออกมาแล้วเป็นยังไงคะ
ชอบครับเล่นไปเล่นมาแกก็ชอบแกก็สนุกมันก็ท้าทายอะไรอย่างเงี้ยนะอาปูมนตรีเนี่ยดูแต่ละคนนะแบบว่าแล้วก็แซ่บมากด้วยแต่ละคนแม่ตุ๊กดวงตาพี่ลูกอ่าพี่ฝนธนสุนทรมีพี่ลูกน้ำพาเมล่าอาโย่งเชิญยิ้มแล้วก็แม่ป๋องพิมพ์แขอันนี้คือฝั่งผู้ใหญ่
พูดอีสานหมดทุกคนเลย
ใช่ครับ <laughs> เนี่ยแต่บางคนอีสานได้อยู่แล้วอย่างพี่ฝนเนี่ยได้อยู่แล้วก็โชคดีไปแต่ว่าก็ได้รับหน้าที่ในการช่วยสอนคนอื่นด้วยมาดูกันว่าแต่ละคนเนี่ยที่เขาแบบเขาเรียกว่าอะไรนะไปฝึกฝนกันมาเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงกันบ้าง
พระนางของเราเป็นยังไงคะ น้องเดนิสไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ไม่มีปัญหาไม่ต้องพูดถึงเลยฮะเนี่ยหายห่วงสมิธเนี่ยเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรนะเซอร์ไพรส์มากสำหรับผมคือคือรู้แล้วแหละว่าน้องมีความสามารถแต่ว่าพอได้ยินน้องพูดภาษาอีสานปุ๊บเนี่ยเขาพูดเหมือนเจ้าของภาษา
มันคือ
native speaker เลยตอนนี้คือแทบจะใช้ภาษาอีสานเป็นภาษาหลักแล้วสมิธ ก็ไปเก็บบรรยากาศสวยงามแล้วก็ของของที่
อีสาน
อีสานแล้วก็
หลายๆจังหวัดเลยนะคะ
ใช่ใช่หลายจังหวัดครับแล้วก็เป็นสิ่งที่น่าแบบว่าเอามานำเสนอแล้วก็ให้ให้คนได้เห็นว่าเอ้ยบ้านเรามันมีมุมสวยๆเยอะ
อยากเห็นแล้วค่ะ ว่าถ้านักแสดงตัวพ่อตัวแม่มาว่าวอีสานจะเป็นยังไง ทาเบิงเดอ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง
เจ็บเลย <laughs> ถึงใจกันบอทุกคนทำมากเนี่ยนะ ก็อย่าลืมติดแฮชแท็กผู้บ่าวสุดซ่ากับอีหลาขาซิ่ง อี พี หนึ่ง และ อี พี ต่อๆไปกันด้วยนะคะ
พวกเรารออ่าน feedback อยู่นะครับสำหรับมื้อนี้เบิร์ดเวลาของเราสองคนแล้ว ลาไปก่อนเด้อสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า bye bye
บ๊ายบายด้วย